คือคลิปนี้นะคะ แม่โอกำลังทำเหมือนที่เขานิยมกันตอนนี้อะค่ะ ที่ว่าเจ้าของนอนถือขนมในมืออยู่ แล้วก็จะดูว่าพฤติกรรมของน้องหมาตัวเองจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ถ่ายเองเนาะ ก็มาดูไปด้วยกันค่ะ เอาละ อันนี้คือเทคที่หนึ่งนะทุกคนนะ ก็ดู react ของพาเพลินนะคะ ก็ถือว่าเป็นเด็กดีนะ ไม่ ไม่แบบไปคาบเอามาเองเลยอะ <laughs> นั่งจ้องมืออยู่อย่างนั้นน่ะ ง่วงก็ง่วง นมก็อยากกิน <laughs> ก็มีการตัดออกเป็นบ้างนะทุกคนนะ เพื่อให้ดูแบบไม่นานเกินไปเนาะ จะเบื่อกัน อ่ะ เริ่ม เริ่มละ เริ่มละ เริ่มเข้ามาใกล้ละ มาดมดมชีสแท่งละ แม่โอ๋อะ ถือแล้วเมื่อยไง เลยสุดท้ายก็ต้อง ต้องขยับตัว เดี๋ยวขอดูคลิปก่อน อ่ะ มาค่ะ เทคที่สองนะคะ มาดูกันต่อ คือพยายามคิดว่าต้องหันหน้าให้ลูกเห็น หรือว่าไม่หันหน้าให้ลูกเห็นดีค่ะ ก็พลิกไปพลิกมานะ อันนี้คือเป็นการทดสอบครั้งแรกโดยแม่โอถ่ายเอง ตั้งกล้องถ่ายนะ เดี๋ยวยังไงจะให้ป๊าช่วยเซตมุมกล้องตั้งกล้องช่วยให้อีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ ให้ตั้งมุมแล้วก็ให้ป๊าออกไปโดยที่ไม่อยู่ด้วย อันนี้มันก็เลยเป็นการพลิกไปพลิกมา เพราะว่าเมื่อยแขน แล้วดูพาเพลินดิ คือแม่โอว่าลูกแม่โอว่าใช้ได้นะ ไม่ ไม่ ไม่ถือไปกินเองอ่ะ คือนั่งสะกดจิตดูเห็นไหมทุกคน นั่งสะกดจิตชีสแท่งใหญ่เลยอ่ะ คงแบบอยากกินมาก แล้วแม่เป็นไรเนี่ย ให้ไม่ให้มันคงคิดในใจแบบนี้ค่ะ <laughs> เอาล่ะ ดูกันไปเรื่อยๆเพลินๆนะ พอแม่โอพลิกไปมือไปมาเห็นปะ มาละใกล้เข้ามาละ โอ้โห น่ารักที่สุด ดู ดูมัน <laughs> คงประมาณว่าแม่จ๋าให้เขาเหอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ย ลูกสาวน่ารักมาก <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จในการที่ไม่ขโมยกินนะทุกคนนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายใหม่ดูอยากเห็นแบบเต็มๆอ่ะ ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยจะทำยังไงเนาะ อันนี้มันแค่ชีสแท่ง เดี๋ยวต่อไปจะลองขนมพี่เจียวดูบ้างนะคะ เอาละ แม่คงต้องตื่นแล้ว เพราะมือแม่เก่งมากแล้วตอนเนี้ย แม่ <laughs> เก่งสุดๆ แม่คงต้องพลิกมือแล้วล่ะ อ่ะ ลูกก็ง่วงด้วยค่ะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วพาเพลินน่ารักมาก ไม่ขโมยกินค่ะ รู้สึกประทับใจลูกมาก โอ้ย อวยลูกแล้วหนึ่ง จ้องสะกดจิต ชีสแท่งใหญ่เลยค่ะ พาเพลินคงประมาณว่าเข้าปากฉันเถอะ เข้าปากฉันเถอะ <laughs>
ครับ เก่งมาก
ไหนดูซิคลิปออกมาเป็นยังไง อ่ะลุกขึ้น ลุกขึ้น Good morning ก่อน เร็ว สวัสดี morning ก่อน อ่ะ อ่ะ high five เออ อย่าค่อยไปเก็บมาลูกบอลน่ะ อ่ะ high five ตึก อีกข้างหนึ่ง เออ เดี๋ยวมันก็มาหาหนู อ่ะ ตึก อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ตึก โอเค ใจเย็น นี่ เดี๋ยวจะให้ หนมไก่อบ นี่ แล้วก็ มีมันม่วงอยู่ข้างหน้าด้วยเห็นไหม แปะไว้ด้วยเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งค่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นแม่อยากให้ดู นี่ นี่ อ่ะ อ่ะ ค่ะ ค่อยๆเคี้ยว ล้างขี้ฟันกันด้วยอันนี้ เออ แงบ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  อ่ะ พิเศษ ให้พิเศษไปก่อน วันนี้เช้านี้ เช้านี้ ง้องแงงง้องแงงกับป๊าเหมือนเดิม เถียงกันพ่อลูก แล้วสุดท้ายก็ลงมานอนแปะรอแม่ อ่ะ สองชิ้นป่ะ เออ ค่อยๆเคี้ยว อืม โอเค ไหน อ่ะ โอเค นอนรอแม่ทำธุระแป๊บหนึ่ง แล้วก็ลงไปกินข้าวกัน นะ อย่ามาเนียน อย่ามาเนียนโวยพาเพลิน ไม่เนียน เอาตุ๊กตาไป พาเพลินไม่เอา เอาตุ๊กตาไป น่ะ ดูมันนะ เชื่อฟังเหลือเกิน เมื่อกี้ก็ให้แล้วไง ดู ดู ยัง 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 ไปรอตรงประตูเลย ไป อ้าว ไป ชามอ่ะ อ่ะ ออกไปไม่ได้
ห้ามไปห้ามไป ไปไม่ได้เพราะธุระอยู่
เออ ไปไม่ได้ เขามาติด ชาน ชานให้ป้าอยู่ ไป เอาชามมาให้แม่ตรงนี้ เอาชามให้แม่ตรงนี้ มา อ่ะ ไป วิตามินแล้วก็โรยชีสหน่อย อุ้ยหล่นไปหมดแล้ว
เนี่ยชีสออก
เพิ่มแคลเซียมไง
หลายอย่างเลยหลายอย่าง
อืม ดีนะไม่ใส่ปลาแซลมอนอีก
รอนะรอ รอก่อน อุ้ยน้ำลายพุ่ง
ล้อหน่อยดิ ยกล้อหน่อยดิ หาพ่อนุ่นป้าทำอะไร ป้าทำอะไร อะไรวะ ไม่มีอะไรให้ถือหรอกเขาไม่ได้ไปซื้อขนม
ซื้อของ
เออ
ซื้อของเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สรุปคือไม่ได้เห็นดอกบานอ่ะมีเหลือเป็นเม็ดแล้วอ่ะ คือมันบานตอนกลางคืนเหรอทุกคนอันนี้เดี๋ยวต้องไปค้นอากูดูแล้วว่าจริงๆแล้วดอกกระบองเพชรเนี่ยมันบานตอนไหน เออ แล้วแต่ว่าอันเนี้ยออกอีกแล้วค่ะพวงคามอ้าวอ้าวเฮ็ดอย่างละสู อุ้ยอุ้ย
ตำมือ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใส่ดูดิ
อ้าวอุ้ย
อุ้ยอุ้ยตำมืออุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอะไรคะเพลิน อะไร อ้าวอย่าอย่านะอย่านะใส่เชือกจูงไม่ได้อยู่นะ
ไปก็ไปเลยไม่เลี้ยงแล้ว
เออ ไปเข้าบ้านเข้าบ้านอ่ะตำมืออีกทีสิตำมืออีกทีสิ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเพลินมาหาป้าก่อน มามา อ่ะอ่ะ
อึ๊บอึ๊บ ดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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 ไม่ตามไม่มีหนาม ไม่มีหนาม
โอ้นักแสดงอ่ะไปเอารางวัล โอ้โหเขาบอกคำว่ารางวัลนะโอ้โหนักแสดง โอ้ย อืม อ้าว ไป ไปเลยไม่ต้องไปอวดไป <laughs> ต้องอวดอีกเออ ไปเลย ได้ขนมที่ปากแล้วนะไม่ต้องแวะแล้วนะคังอ่ะ มา จะแวะอะไรอีกทำเป็นเป็นกิจวัตรหรอ มา ขึ้นไป จะต้องมีการจอดทักทายตรงนี้ อ่ะไปเลย ตึ๊บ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  เชิญ ไปรอตรงนู้นเดี๋ยวเช็ดตัว เออ เอาตุ๊กตาไปเลยอย่ามาดึบดึบแม่เจ็บขา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเอาน้องลาลงไปเดี๋ยวก็เลอะนะเนี่ย ฮะ มัน ไปรอประตูเหมือนเดิมเออ ป๊า ป๊า อ่ะไปแล้วนะเอาเชิญคุณพาเพลิน ยัง อะไร อะไร ไม่ฟังเลยหูดับตับไหมแล้ว อ้าวอ้าวดู ไม่ฟังด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันก่อนดิมาคุยกันก่อน มาใกล้ๆแม่ก่อนสิ เดี๋ยวจะยังไงทำไมเดี๋ยวจะอะไร เดี๋ยวจะอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว แน่แน่ แน่ มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อน หยุดก่อนหยุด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 ฟังแม่ ฟังแม่ก่อนดิทำไมอ่ะ กินอย่างเดียวเลยเหรอเดี๋ยวมาสวัสดีแม่ก่อนไม่เอามาสวัสดีขออนุญาตแม่ก่อน มามาสวัสดีขออนุญาตแม่ก่อน อ่ะสวัสดีขอแม่ก่อน มาสวัสดีขอก่อนอันนี้ไม่อยากหอมวันนี้ให้สวัสดีอ่ะสวัสดีขออนุญาตก่อนอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ข้างนู้นข้างนู้น อ่ะไปโอเค
ไป ไปไหน
อ่ะไปรอตรงไหน ไม่คาบไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะ
ไม่ปล่อยก็จะไม่กินยังไง
เออ
คอยคอยตรงนั้น คอยคอยดีๆไม่ต้องมา คอยก่อน คอยอยู่ตรงนั้นเลย บ่นอะไรคอยอยู่งั้นแหละ คอย คอยอยู่งั้น ช้าๆ คอยอยู่ตรงนั้นแหละ คอยอยู่งั้นนะ หมดยัง คอยอยู่งั้นคอย
เหมือนจะรู้ว่าแค่นี้
ขอบคุณก่อน เร็วขอบคุณก่อน
หมดแรงขึ้นมาทันทีเลยหน้าเหี่ยวขึ้นมาทันทีเลย
ถ้าไม่ได้นี่ไม่ขอบคุณใช่ไหม
ขอบคุณป้าสิ
เร็ว
หน้าเหี่ยวขึ้นมาทันทีเลย
อ่าอีกครั้งหนึ่ง อ่าไม่ต้องรักก็ได้
เออ
พอแล้ว ดูหน้าดิ
หน้าสดไหมหน้าสดใสไหม
ยิ้มหน่อย
เออ ยิ้มสิยิ้ม
ยิ้มเปล่าเนี่ยแล้วยิ้มเหรอเออ
เออยิ้มยังยิ้มยังโอ้ยิ้มตาหยีเลยโอ
อื้ ม
ยโอ้ยน่ารักยิ้มตาหยีเลยเอามาเอามายิ้มยิ้ม
ยิ้มอ่ะ ยิ้มย
ยิ้มอ่ะยิ้้มฝันดีราตรีสวัสดิ์อ่ะยิ้มบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ม
<laughs>